พ่อแม่พี่น้องจ้าจะพามาชมผลงานจากพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะ ลูกเชอรี่บ้าน เชอรี่ ครั้งแรก โอ้โหพุ่นน่ะจ้ะ โอ้ข้างบนนี้ก็มีอีกตัวนี้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เชอรี่จะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบลูกก็ที่อาทิตย์เพิ่นกินไปนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือผลงานครั้งแรกของปีนะจ๊ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เชอรี่อยู่ต้นบ้านบ้านไอ้ต้นอยู่บ้านของจอยเนาะ โอ้พี่นะอีกลูกนึงนะ ต้องเบิ่งคักๆตัวนี้พูนน่ะ ลูกใหญ่แล้วจ้าลูกใหญ่แล้ว อาทิตย์เพิ่นว่าเธอออกไปเบิ่งลูกเชอรี่เจ้าของแล้วไปพะนะจะว่าบ่ได้ไปเบิ่งแล้ว พูนน่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> พูนน่ะ เป็นจั่งใดพูนน่ะ เธอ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  ซิมเบิ่งกัน ลูกนี้มันสุกไป อืม หวานหวาน หวานคักเนาะ คักอยู่ คักอยู่คักอยู่คักอยู่ เลิศแล้วเลิศแล้วเอาไว้ลูกไส้กินน้ำ แอปเปิลปีนี้บ่มีลูกจ้ะ ไม่มีลูก ไปเบิ่งต้นเอ้นั่นเนาะแพร เป็นจังใดจ้าพุ่น ถึกแม่งแทะเนี่ย พุ่นน่ะ โอ้พี่ลูกหนึ่ง พุ่นน่ะ คักอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้ ได้กินย้อนอยู่เห็นว่าก็ได้จ้ะ พุ่น จะสี่ทุ่มแล้วเด้อนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปกลับไปเบิ่งต้นเชอรี่เฮาอีกกัน ปานว่าบ่มีหยังก็โลดเบิ่งแหน่มีแต่ต้น ต้นเลี้ยว <laughs> เบิ่งแหน่จ้ะเอ้านี่เด้ พี่เด้ พุ่นน่ะสามลูกพุ่นน่ะ หาเว้าไปหลายจ่อย ได้กินย้อนอยู่เห็นว่าก็ได้ พุ่นน่ะจ้ะ คักอยู่ อันนี้ดอกติ พุ่นน่ะ จังใดจังมาแอบเกิด <laughs> เราก็เลิศของเราอยู่พุ่นน่ะ สุดยอดอยู่จ้ะสุดยอด คักอยู่ รีวิวสวนตอนสามทุ่มเกือบสี่ทุ่มให้เบิ่งจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าจอยสิเข้านอนแล้ว พรุ่งนี้จะไปทำงานแต่เช้าจ้า พุ่นนะ สี่ทุ่มตัวนี้พ่อแม่พี่น้อง สามสามทุ่มครึ่งจ้ะ ให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอนะจ๊ะเนาะ ดอกไม้ก็ยังสวยเหมือนเดิม จากกระถางหนึ่ง นี่เริ่มออกดอกแล้ว พุ่นนะ ออกดอกแล้วออกดอกแล้ว นึกว่ามันจะตาย มันแห้งคักหลาย อันนั้นดับแนวแล้วนะ <laughs> ดอกขึ้นมาใหม่แล้วจ้า ไปแล้วไปอีหลีไปนอนแล้วจ้ะ ดอกไม้ก็สวย